ยินดีต้อนรับสู่วานาก้าประเทศนิวซีแลนด์หนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดในโลกและเป็นที่ที่ผมเรียกว่าบ้าน สวัสดีครับผมชื่อแองเจโล จอร์เจรี่ฮะเป็นเจ้าของร้านอาหารและชอบบรรยากาศกลางแจ้งและผมก็บ้าการทำอาหารซะด้วย ผมใช้เวลา ยี่สิบห้า ปีในชีวิตผมทำงานในครัวเพื่อเปิดร้านอาหาร นั่นเป็นการวางรากฐานในเรื่องอาหารของผมเลยนะครับแต่ผมก็ทิ้งมันไว้ก่อนและร้านอาหารผมตอนนี้อยู่กลางแจ้งเพราะเห็นเห็นเลยว่าผมไม่มีสตูดิโอที่นี่นี่แหละครับสตูดิโอของเราแหละ ไม่ใช่แค่สตูดิโอนะครับแต่เป็นสนามเด็กเล่นของผมด้วยเย้ดูสิเยี่ยมเลยสุดยอดจริงๆครับ ผมเป็นนักยิงธนูที่ฝึกมาเป็นอย่างดีผมจึงชอบหาอาหารในแบบโบราณผมล่าเพื่อเอามาทำประโยชน์ไม่ได้ล่าเพื่อรางวัลถ้าผมเป็นหมูผมคงจะนอนหลับใต้พุ่มไม้น่ะ และเมื่อต้นปีผมตัดสินใจย้ายมาที่เกาะทางใต้ของนิวซีแลนด์และเริ่มทำในสิ่งที่ผมรักที่สุดล่าสัตว์ yes ได้แล้ว ตกปลาโอ้ติดเบ็ดแล้วและทำอาหารผมอ่อนไหวกับเรื่องนี้นะครับมันสุดยอดมากเลย เนื้อจากการล่ากลายเป็นที่นิยมในร้านอาหารทั่วโลกส่วนที่ยากที่สุดคือการใช้พวกมันทำอาหารที่สมบูรณ์แบบแต่ละสัปดาห์ผมจะล่าสัตว์ชนิดใหม่ๆและนำมาทำอาหารที่ผมโปรดปรานทั้งสามสูตร สวัสดีครับและนี่คือ The Game Chefs ประเทศนิวซีแลนด์ตั้งอยู่ทางซีกโลกใต้ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบด้วยสองเกาะด้วยกันเกาะใต้ก็จะมีเทือกเขาสูงทางใต้ และอันที่สำคัญที่สุดคือวานากา วันนี้เราจะล่ากระต่ายกันกระต่ายเป็นปัญหาหลักของนิวซีแลนด์เลยทีเดียว จำนวนกระต่ายเพิ่มขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้เกษตรกรบางคนต้องทิ้งคอกสัตว์และทุ่งหญ้าของพวกเขาเพราะทุ่งหญ้านั้นถูกลุกล้ำไปด้วยกระต่ายเต็มไปหมดเลยนะครับมันเยอะเหลือเกิน ผมมั่นใจว่าวันนี้ผมจะจับกระต่ายได้สักตัวสองตัวฉะนั้นก่อนอื่นผมจะหมักชิ้นส่วนพวกนี้และทำน้ำสตูอร่อยๆสไตล์กรีก จากนั้นผมจะทำเมนูยั่วน้ำลายเบอร์เกอร์กระต่ายเคียงด้วยเครื่องปรุงมัสตาร์ดกับอินทผลัม และผมจะจบด้วยการห่อเนื้อสันด้วยเบคอนรมควัน และทำบาร์บีคิวเสียบไม้แสนอร่อย ถ้าคุณหากระต่ายแถวบ้านไม่ได้ไก่ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีนะครับ เราอยู่ที่หุบเขาคาโดนา ที่นี่มีกระต่ายเยอะมากเลย คุณจะเห็นได้ว่ามีกระต่ายอาศัยอยู่ที่นี่เยอะมาก พวกมัน ทำลายผืนดิน การกัดเซาะผิวดินกำลังเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็ กินหญ้าเกลี้ยงเลยฮะ ซึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ที่พื้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยขี้กระต่าย กระต่ายตัวเมียสามารถที่จะมีลูกได้ถึง สี่สิบแปด ตัวในหนึ่งปี ฉะนั้นเรามาทำหน้าที่กันดีกว่า มาออกไปล่ากระต่าย และเอามาทำประโยชน์กัน ผมไม่ได้ใช้เวลาจับกระต่ายนานเลย ก็มันมีเยอะซะขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะไปหาพื้นที่สวยๆ จัดครัวผมสักหน่อย มาเร็วบรูโน่ วันนี้ห้องครัวของผมอยู่ในหุบเขาคาโดนาที่อยู่ในเทือกเขาทางใต้ที่ตั้งตระหง่าน ดูสิครับ สวยงามจริงๆเลย เราได้เตาไฟแล้ว ทำอะไรนะบรูโน่ ผมเริ่มหิวแล้ว มาทำจานแรกกันเลยดีกว่า สตูสไตล์ชนบทแสนอร่อย สติฟาโด กระต่ายสไตล์กรีก ตอนนี้เรามีชิ้นส่วนของกระต่ายหนึ่งกิโล และเราจะใส่ผงอบเชยเข้าไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เม็ดยี่หร่าหนึ่งช้อนโต๊ะ บด และออริกาโน่หนึ่งช้อนโต๊ะ และนั่น คือใบออริกาโน่นั่นแหละครับ จากนั้นก็กานพลู เราจะใส่เข้าไปสัก สี่ถึงห้าอันก็พอนะ น้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะ allspice หนึ่งหยิบมือ เพราะ allspice จะทำให้ทุกอย่างกลมกล่อม <laughs> แล้วเราจะผสมมันเข้าไป และคุณได้เห็นสีมาแล้ว งั้น เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เนื้อมันหมักอยู่ประมาณสิบนาที ต่อไปหัวหอม เราตัดหัวกับท้ายออก แล้วก็ลอกเปลือกออก ทีนี้ประสบการณ์เรื่องกระต่ายครั้งแรกของผมเกิดขึ้น ตอนผมประมาณเจ็ดขวบ โตมาในลอนดอน พ่อผม เป็นชาวกรีกไซปรัส และตอนที่เขาโตขึ้นมานั้น พ่อกินเมนูนี้หลายครั้ง พ่อเคยบอกว่าปู่ย่าทำให้พ่อกินประจำ และตอนที่ผมอายุเจ็ดขวบ อาศัยอยู่ที่ลอนดอนเหนือ เรามีสวนหลังบ้านขนาดใหญ่ และพ่อผมก็แบ่งครึ่งสวน และทำบ้านกระต่ายขึ้นและไปซื้อกระต่ายมา ผมก็คิดว่ามันเจ๋งดีนะแบบว่า ว้าวดูนี่สิ เราเลี้ยงกระต่ายน่ารักด้วยนะฮะ กระต่ายน้อยน่ากอดพวกนี้เจ๋งไปเลย
Great.
ผมเคยให้อาหารมัน แล้ววันหนึ่งกระต่ายตัวหนึ่งก็หลุดออกมา แล้วมันทำอะไรเหรอ มันเข้าไปในสวนของคนข้างบ้านผมและเข้าไปในแปลงผักของเขา
Patch.
และคนข้างบ้านผมก็โกรธมากที่มีกระต่ายตัวหนึ่ง ไปกินผักกับสมุนไพรที่เขาหวงมากๆ
And
ผมก็จำได้ว่าพ่อ ก็มาจัดการ
I remember my dad going over
และนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสกับ
ever experienced
การฆ่ากระต่าย ผมน้ำตาแตกเลยฮะ หลังจากที่คุยกับพ่อ เรื่องนี้หลายครั้ง
to my
พ่อผมบอกว่า
situation.
ลูก
He said to
พ่อรู้ว่าลูกน่ะรักกระต่าย
I know you like the rabbits.
แต่เหตุผลทั้งหมดที่เราเลี้ยงกระต่ายพวกนี้เอาไว้ ก็เพื่อเอามาเป็นอาหารบนโต๊ะนะ ใส่กระเทียม ดังนั้นผมจึงให้ปรัชญาเกี่ยวกับ การเพาะพันธุ์กระต่ายเพื่อนำมาเป็นอาหาร เราเลี้ยงไว้สิบสี่ตัว ผมจำได้ <laughs> เทน้ำมันมะกอกใส่กระทะร้อนๆ เอาหัวหอมใส่เข้าไปแล้วก็กระเทียม เขย่าเขย่าเขย่า แล้วมันก็จะส่งกลิ่นรันจวนที่สุดออกมาทันทีเลย สีเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปเป็นกระต่าย เราหมักกระต่ายนั่นมาสักพักแล้ว และผมจะทำให้เป็นสีออกน้ำตาล ใส่หัวหอมกับกระเทียมลงไป มีน้ำอยู่ในนั้นนิดหน่อยวู้ ใบกระวานสามใบ ก็ยัดเข้าไป เรามีไทม์สดๆ ก็ใส่ไทม์เข้าไป ใส่ซอสมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะ มันเริ่มจะเป็นเอ่อ สีน้ำตาลแล้วนะครับในตอนนี้เห็นไหมครับ ถึงคราวใส่น้ำผึ้งแล้ว ไวน์สองแก้ว ใช่เลย รสชาติชั้นดีเลย แล้วก็น้ำสต๊อกไก่ถ้วยครึ่ง มะเขือเทศกระป๋อง ผมชอบมะเขือเทศกระป๋องของผมมากนะฮะ ผมหวังว่าพ่อ จะเห็นผมตอนนี้นะ ต่อไป เราจะขูดผิวส้ม ลงไปในสตีฟาโด ตอนนี้ที่ต้องการก็คือเวลาไม่ใช่สมุนไพรจริงๆนะ ใช้เวลาปรุงหน่อย ให้มันแช่อยู่ในนั้นจนเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที มันก็จะข้นเยี่ยมเลยเราจะทิ้งมันไว้แล้วเดี๋ยวกลับมา ดีมากได้เวลาครบชั่วโมงแล้ว จากที่คุณเห็นซอสในสติฟาโดข้นขึ้นมันดูเยี่ยมไปเลย เราอยากให้มันข้นแบบนี้นั่นเองแหละครับแล้วก็รสชาติและความเข้มข้นเหล่านี้ ได้เวลา เอาขึ้นจานแล้ว ดูสิครับ สวยงามมากๆ เอาพาสลีย์มา ดีมากใส่ไปเลย เซียบาต้าสักหน่อย แล้วเราก็ได้แล้วนะฮะสติฟาโดกรีก มาชิมกัน อืม อย่างที่กรีกพูดว่า โพลีโอเรโอ ซึ่งหมายถึงมันยอดมากมันมหัศจรรย์มากรสชาติเยี่ยม ความเข้มข้นกับเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรแล้วก็มะเขือเทศ แต่ผมจะบอกให้ว่าหัวหอมกับเนื้อกระต่ายเป็นตัวเด่นของเมนู ผมเชื่อเหลือเกินว่าพ่อผมคงภูมิใจพระเจ้าคุ้มครองเขาด้วย ช่วงต่อไปคุณจะชอบเมนูพวกนี้มากแน่ๆมันทำง่ายอร่อยและเหมาะกับคนทั้งครอบครัว แล้วก็สับ วันนี้ผมออกล่าในหุบเขาคาโดนาที่สวยงามมากของนิวซีแลนด์และกระต่ายก็เป็นเมนูเรา ในช่วงต่อไปมาดูวิธีทำเมนูจากเนื้อกระต่ายแสนอร่อยให้กับครอบครัวทานเบอร์เกอร์กระต่ายยั่วน้ำลาย ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก็คือทำเครื่องปรุงและผมจะทำเครื่องปรุงเข้มข้นด้วยหอมใหญ่กับอินทผลัมและมัสตาร์ดฉะนั้นก่อนอื่น ไปเอาหอมใหญ่มาหั่นก่อนนะครับ อ่า วู้ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยที่คาโดนานะผมรู้สึกดีจริงๆจะบอกให้โอเคผมมีกระทะร้อนสองใบบนเตาบาร์บีคิว ใบหนึ่งไว้ทำเครื่องปรุงอีกใบไว้ทำเบอร์เกอร์เราจะต้องใช้มัสตาร์ดนี่ไงเจอละ เราต้องใช้ เอ่ออินทผลัม อืมชอบมากอร่อยเอาละสับอินทผลัมเลย แรงบันดาลใจของผมในการทำเมนูนี้ก็คือความสนุกเด็กๆมีส่วนร่วมได้โดยช่วยพ่อแม่ทำเมนูนี้ผมมีลูกสามคนนั่นคือลูก้าออสการ์และก็ลูเชีย เป็นลูกที่น่ารักมากเลยนะเป็นเด็กดีด้วย ก็ไม่ตลอดเวลาหรอกจริงๆนะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะเยี่ยมเลยมาใส่หอมใหญ่พวกนั้นดีกว่านะครับก่อนอื่น ต้องใช้น้ำมันมะกอกประมาณ หนึ่งช้อนและใส่หอมใหญ่ทั้งลูกใส่อินทผลัมเข้าไป สามสี่ ลูกแล้วก็ กระเทียมหนึ่งกลีบ ใส่เมเปิลไซรัปหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือและพริกไทยสามหยิบมือ และเนยสมุนไพรผมชอบทำเนยสมุนไพรเองและเอาไปด้วยทุกที่ที่ผมไป และเราจะใส่ลงไปหน่อยนึง ในเนยสมุนไพรของผม คุณจะเติมสมุนไพรที่คุณชอบอะไรก็ได้นะครับผมใช้เซจพาสลีย์ใบแบนไทม์ กระเทียม สวยงามฮะดูสิฮะน่าอร่อย และสุดท้าย ใส่มัสตาร์ดแบบเมล็ดบดหยาบหนึ่งช้อนโต๊ะ และจะกลายเป็นเครื่องปรุงที่ยอดเยี่ยม สำหรับเบอร์เกอร์นี้ ผมจะปล่อยให้มันสุก ให้หอมใหญ่มันนิ่มลง แล้วเราจะเอาขึ้นจากความร้อนอีกสามนาที ต่อไปเป็นชิ้นเนื้อ ชิ้นเนื้อนี้เราจะใช้เนื้อกระต่ายสดและเบคอนรมควันนั่นเองและเบคอนรมควันนี้จะทำให้เพิ่มรสชาติกระต่ายด้วย ผมจะทำชิ้นเนื้อหนึ่งก้อนฉะนั้นผมจะใช้เนื้อกระต่ายประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม และจะใช้เบคอนสองส่วนเพื่อที่จะทำชิ้นเนื้อก้อนใหญ่ขนาดนั้น
To make one
เราทำชิ้นเนื้อแบบนั้นไม่ได้เราต้องบดมันก่อนนะครับ
We need to mince it.
เราจะบดมันยังไงเรามีเครื่องบดของเราเองนี่ไงครับ แบบโบราณนะ <laughs> ใส่เข้าไปเลยเนื้อกระต่ายที่คลุกชามนิดหน่อย แล้วก็เบคอน คุณจะเห็นว่าเนื้อมันไม่ออกมา ก็หมุนถอยหลัง <laughs> แล้วหมุนไปข้างหน้า เยี่ยมเลย เครื่องบดทำหน้าที่ได้อย่างดี ตามที่ต้องการ เอาละกลับมาที่เครื่องปรุงของเรานะฮะ จะใส่ไวน์เข้าไปในนั้น ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่ของแก้ว จะทำให้เครื่องปรุงนั้นมีรสชาติออกมาเข้ากันกับเบอร์เกอร์ได้ดีเลยนะจะบอกให้ และเราจะพักมันเอาไว้ก่อน เอาไว้ด้านข้าง ว้าวดูดีมากเลย โอเค กลับมาที่ชิ้นเนื้อกระต่ายเบคอนรมควันของเราดีกว่านะครับ แล้วเราจะปรุงด้วยเกลือกับพริกไทย ซอสวอสเตอร์เชียร์ครึ่งช้อนโต๊ะต่อชิ้นเนื้อหนึ่งส่วน
Portion.
เรามีพาสลีย์เป็นพาสลีย์ใบแบนของอิตาลี ใส่ไทม์นิดหน่อย แค่เด็ดเอาตรงใบที่นุ่มๆนะฮะ แคปซิคัมหรือพริกแดง น้ำมันมะกอกหน่อยนึง แล้วเราก็รอให้เกิดเวทมนต์ขึ้น เอาเศษขนมปังเพื่อให้เนื้อเกาะกัน คุณจะสังเกตได้ว่าผมไม่ได้ใช้ไข่นะ เราไม่ต้องใช้ไข่นะ เศษขนมปังสามช้อนโต๊ะกับซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะ เยี่ยมเลย คลุกให้เข้ากัน และนี่คือทั้งหมดสำหรับชิ้นเนื้อ ในเมื่อเราได้เครื่องปรุงที่เข้มข้นแบบนั้นเพื่อกินด้วยกันแล้วเราก็ไม่ต้องการรสชาติเพิ่มเติมลงในชิ้นเนื้ออีกแล้ว มันเยี่ยมครับ มาดูพริกกันดีกว่านะ โอ้ว้าว ดูสิครับ โอเค ใส่น้ำมันลงในกระทะกันเลย ใส่น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษสองช้อน ได้เวลามือเปื้อนกันแล้ว ดูสิฮะ เกาะกันอย่างดีเลย เห็นไหมครับ นี่คืออาหารฟาสต์ฟู้ดจริงๆ เพราะกระต่ายวิ่งเร็วไง <laughs> เบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ด ใส่เข้าไป ประมาณ สามถึงสี่ นาทีแต่ละด้าน ผมชอบปรุงชิ้นเนื้อเบอร์เกอร์ผมในกระทะเหล็กหล่อร้อน มากกว่าวางลงไปบนตะแกรงเลย ผมว่าตะแกรงมันหยาบไปหน่อย พริกย่างหน้าตาน่ากิน เราจะเอาใส่กระทะรวมไปกับชิ้นเนื้อและทำให้มันนิ่ม ผมจะปล่อยไว้สัก สองสาม นาที จากนั้นไปทำอะไรต่อกันดีกว่า โอเค ชิ้นเนื้อทิ้งไว้แบบนั้นมาสี่นาทีแล้วนะครับ ได้เวลากลับมาละ นั่นไง กลับด้านยังไม่สุกแล้ว พริกนั่นก็โปะไว้บนหน้าชิ้นเนื้อกระต่าย รู้ไหมครับว่าเด็กๆ ผูกพันกับเบอร์เกอร์ดีมากๆเลย
You know,
เห็นโฆษณาบนทีวีไง ฉะนั้นนี่คือเมนูที่ดีเยี่ยมที่จะกินกันในครอบครัว
family.
เอาละ เอาขนมปังเบอร์เกอร์มาวางเลย ผมว่าเซียบัตต้ามาดีที่สุดทุกครั้งเลยนะครับ สวยงาม โอเค นั่นคือ ด้านล่างแล้วก็เครื่องปรุงด้านบนสวยงามทำให้เพิ่มความชุ่ม ใส่เมสลันหน่อย ผมมีมะเขือเทศสดด้วย แล้วเราก็ได้เบอร์เกอร์แล้ว เอาไปเลย พริกแดงฉ่ำๆนั่น และสุดท้ายเติมเครื่องปรุงบนหน้าไปอีก ใส่พาสลีย์ใบแบนลงไปอีกสองก้าน วางลงไป ถึงเวลาโปรดของผมแล้วเวลาชิมไง โอ้ อืม อืม ว้าว เบอร์เกอร์อร่อยอะไรอย่างนี้เนี่ย เนื้อกระต่ายนั่นนุ่มมากฮะเพราะด้วยเบคอนรมควันในนั้นแล้วก็เครื่องปรุง ผมบอกให้นะครับ ชนะเลิศเลย ผมมีความสุขกับเบอร์เกอร์นี้มากๆเลยนะครับ อร่อยอร่อยอร่อย ไม่มีคำพูดอื่นอีกแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย โอ้มันเจ๋งจริงๆนะฮะ ช่วงหน้าเมนูสุดท้ายที่จะเป็นเมนูสุดฮิตในบาร์บีคิวครั้งหน้าของคุณแน่นอน ทุกอย่างบนนั้นและในนั้นเป็นออร์แกนิกแบบเต็มที่สุดๆไปเลย เชื่อผมเถอะถ้าคุณยังไม่เคยทำอาหารด้วยเนื้อกระต่าย นี่เป็นเมนูที่ยอดเยี่ยมมาก เมื่อเช้านี้ผมจับกระต่ายได้ในหุบเขาคาโดรนาที่งดงาม หลังจากที่ได้กระต่ายตัวนั้นแล้ว ผมก็ได้ทำสตูสไตล์กรีกอย่างตั้งใจเลย รวมถึงเมนูโปรดจานใหม่ให้คุณได้ลองทำที่บ้าน เบอร์เกอร์กระต่ายยั่วน้ำลาย และต่อไปเมนูแสนง่ายที่คุณจะสามารถทำให้แขกประทับใจได้ในบาร์บีคิวครั้งหน้าของคุณ กระต่ายเสียบไม้สุดอร่อย และสำหรับไม้เสียบของเราเราจะใช้ไม้โรสแมรี่ ฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือเตรียมไม้โรสแมรี่ ผมจะปลิดใบทิ้งให้หมด แล้วเราก็จะได้ไม้ สวยไหมล่ะ <laughs> เอาอีกอันหนึ่งนะ เมื่อเรามีเนื้อสันของกระต่ายหนึ่ง สอง และสาม จากนั้นเราจะเติมน้ำมันมะกอก เกลือและพริกไทยลงไป ง่ายมาก อร่อยและรวดเร็ว ผงปาปริก้า อันนี้แบบรมควันนะ ผิวมะนาว ใช้ประมาณครึ่งลูก เลิศมาก น้ำมะนาววู้ใส่ไปเลย ก้านไทม์สดๆ อันนี้ เหลือเชื่อจริงๆ โอเค กระเทียมแค่กลีบเดียว เราจะบดแล้วก็สับมัน แล้วก็คลุกเคล้ากัน ดูซะ ก่อนนะ
Mix all of that in.
ยอดเยี่ยมมาก ทีนี้เราก็ทิ้งมันไว้ เอา
We'll let that sit for two minutes.
สักสองนาทีก็พอ โอเค กลับมาที่ไม้โรสแมรี่ของเรากัน เราจะเหลาปลายของมัน ผมเอามีดใช้แล้วนี่มา ผมจะใช้มันทุกวันทั้งวันเลยสำหรับทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำอาหารนะฮะ เหลาไม้นี่ไง <laughs> ได้ปลายแหลมสวยๆแล้ว เราจะมาสับเบคอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเอาพวกนั้นไว้นี่ ได้เวลากระต่ายแล้ว ผมจะสับเนื้อสันกระต่ายให้เป็นชิ้นๆ ใช้ปลายแหลม เสียบผ่านตรงกลางของเนื้อสันกระต่ายตามด้วยเบคอน มันเป็นเรื่องของการคิดนอกกรอบและใช้ไหวพริบนะครับ และไม้โรสแมรี่ก็สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็เหมือน อาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ ที่จะทำได้ก็คือไปเอาถาดมาใส่เลย คุณทำสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ไม้ก็ได้ แล้วเสิร์ฟงานปาร์ตี้เลย อร่อยแน่นอน ดูนี่สิวอบบิท <laughs> เสียบไม้ โอเค กระทะร้อนแล้ว เราจะเอาพวกนั้นใส่ลงไป มีเสียงชาทันทีเลยนะฮะ เห็นไหมครับ วู้ ต้องให้กระต่ายเสียบไม้นี้สุกให้ทั่วกัน ก็เหมือนเนื้อไก่นั่นแหละครับ คุณต้องทำให้มันสุกทั่ว ไม่ใช่แค่สุกกลางๆแบบเนื้อแกะ ใส่เกลือกับพริกไทยได้เลย สำคัญมากเลยที่ใส่เครื่องปรุงเวลาทำเนื้อให้สุก มันจะทำให้ออกรสชาติดีๆ และสุดท้ายเรานำออกจากกระทะแล้วเอาไปวางบนตะแกรง เหมือนเนื้อไก่เลย เข้ากันได้ดีจริงๆ
And what a great combination, rabbit
กระต่ายกับเบคอน
with bacon. And my inspiration for this dish
และแรงบันดาลใจ ในการทำเมนูนี้ก็คือความเรียบง่าย
was simplicity,
สะอาด
clean,
นุ่มและ รวดเร็ว
tenderness, and quick.
ทุกอย่างที่อยู่ข้างบนและข้างใน
Everything on that
เป็นออร์แกนิกทั้งนั้นนะครับ
in that is completely and utterly
รวมทั้งไม้โรสแมรี่นี่ด้วย
organic, including the stick of rosemary.
ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว
You can't top that.
นี่เป็นการทำอาหารที่ดี ที่สุดที่คุณจะทำมันได้
This is the best cooking you could possibly achieve.
เลยทุกอย่างพร้อม
Those are ready.
ได้เวลานำออก มาแล้ว
Time to take them off. Put them on the little platter.
วางมันไว้ในถาดเล็กๆนั่นแหละ
There we go.
แบบนี้ หนึ่งสอง
One, two.
มะนาวฝาน
Sliced lemon
และตกแต่งด้วยไทม์สักหน่อย
and a bit of garnish with thyme. And there we have it.
แล้วเราก็จะได้แล้ว กระต่ายเสียบไม้กับ
Skewered rabbit with bacon.
เบคอน
So simple,
ง่ายมาก อร่อยมาก
so delicious. Share this with your
เอาไปแบ่งเพื่อนๆและครอบครัวได้เลย เอาละ
Right, time to try
ถึงเวลาชิม เวลาโปรด ของผมเลย
Favorite time.
เต็มคำ
Down the hatch.
อืม อือหือ อืม อร่อยจริงๆเลย
That is absolutely delish.
มันสดสู้ซ่า มีกลิ่นสมุนไพรกลิ่นกระเทียม
Garlicky. I shot that rabbit this morning,
ผมยิงกระต่าย ตัวนั้นเมื่อเช้านี้ ผมเตรียมปรุง
prepped it,
ผมย่างมัน แล้วก็เอาใส่จาน ว้าว จะพูดยังไงดีล่ะ ได้ประสบการณ์จริงๆนะครับ ผมยินดีที่จะแบ่งปันกับพวกคุณจริงๆ ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ มันคือประสบการณ์และการแบ่งปัน ผมจะไปอร่อยต่อแล้วนะ